สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel รถมือสองคุณฉัตรนะคะ วันนี้นะคะฉัตรก็อยู่ที่ทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ฉัตรจะมารีวิวเป็น Isuzu dmax Hilander 4 ประตูเครื่อง 1.9 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวไม่แน่ใจเป็นตัวอะไรเดี๋ยวฉันไปเช็คให้อีกทีนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2019 นะเดี๋ยวจะมาดูรอบๆคันกันก่อนเลยละกัน คันนี้นะคะบอกราคาเลยแล้วกัน 4 ประตูราคาอยู่ที่ 590,000 บาทนะคะ สภาพก็จะประมาณนี้นะ สีขาว 4 ประตู มาให้ดูรอบคันกันก่อนไฟหน้าก็ อย่างที่เห็นเลยค่ะ สภาพก็ 99%นะ อาจจะมีอารมณ์แบบแต่งซิ่งมาหน่อยแบบว่า มีเป็น เขาเรียกว่าไงนะ กระจกข้างที่เป็นคาร์บอนนะคะ แล้วก็มีเป็น นี่เราก็ให้เป็นตัว มีกันสาดมาให้นะคะ นี่แล้วเดี๋ยวดูภายในนะ ภายในจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่เป็นแบบชุดแต่งอย่างนี้มาเลย เขาเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจช่วยคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ คันนี้เป็นตัว L ค่ะ คุณลูกค้า 4 ประตูนะคะ สภาพเป็นแบบนี้เลย นี่ มีตรงมือจับตรงนี้มาให้นะคะสำหรับซิ่งซิ่งได้เลยนะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ราคาอยู่ที่ 590,000 แถมไปเลยชุดแต่งอะไรพวกนี้แถมไปเลยค่ะ 590,000 บาทนะคะ สนใจก็ติดต่อได้ค่ะแล้วฉันให้ดูรอบคันนะ รอบคันก็จะเป็นแบบนี้เลย มี ก็ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมากันได้นะคะ หรือโทรถามได้เลย นี่ 4 ประตูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาให้ด้วยค่ะอยากชอบเดิมๆ ก็มีคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพาไปดูข้างในอีกรอบหนึ่ง สำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ